จักได้กุศล ผลบุญที่ทำ นั่นใจประกอบ ด้วยบุญ ด้วยศรัทธา ใจนั่นสุภาพ ละอายแก่บาป ความหยาบไม่มี ซื่อสัตย์มั่นคง จะเจรจาสิ่งใด ไพเราะนักหนา หาโทษโทสา ก็ไม่มี ใจดังดวงแก้ว ส่องโลกโลกา ชั่วไกลจากคน ผลกุศลนำมา เราท่านเกิดมา ไม่เป็นแก่นสาร ใจถือขันติ เมตตาปราณี ฝูงสัตว์ทุกวัน เหนี่ยวเอามรรคผล ให้พ้นกันดาร แม้สิ้นอาสัน ถึงชั้นชั้นจะมา กล่าวถึงเบื้องต่ำลงไป ยกนังคือตับ รองรับหัวใจ เป็นพวงแขนห้อย ย้อยอยู่ข้างใน อย่าได้สงสัย ว่าจะยืนไปนาน กิโลมะกัง คือพังผืด ยืดยานเหมือนเงา แห่งเราเกิด สำหรับสัตว์ ในวัฏฏะสงสาร ปิหะกังคือพุง ขดอยู่ยิ่งยุ่ง ไส้พุงของคน ปัปผาสังคือปอด คิดให้ตลอด มันไม่ใช่ของดีแล้วแต่เครื่องเน่า มันไม่เป็นผล เราท่าน อันตัง คือไส้ใหญ่ ดุยดัง ถังไถ่ ขดไว้วนกลม สำหรับรองรับ อันตะคุณัง คือไส้น้อย ดุจดังสายสร้อย ร้อยพันไส้ใหญ่ พึงเกลียดนักหนา อุทริยัง คืออาหารใหม่ สารพัดกินเข้าไป ทุกสิ่งนานา อุตสาห์กล้ำกลืน ดุจดังรากออกมา ให้เร่งคิดอนิจจา กรีสัง คืออาหารเน่า เครื่องจะสูญเปล่า เครื่องเน่าบัดสี เป็นมูดคูดขับถ่าย ทุกคนย่อมมี ปิดตัง คือน้ำดี เขียวดำมิดหมี ดุจดังถ่านไฟ ครั้นสิ้นคน พลัดพรากสูญไป คิดให้จงได้ ถึงพระอนิจจา เสมหังคือเสลด เครื่องหน้าสังเวช เสลดนานา เป็นมูลโสโครก เป็นโรคโรคา เมื่อม้วยมรณา กลัดกลุ้มหัวใจ ปุโพคือหนอง เน่าเปื่อยผุพอง เป็นหนองภายใน ไม่ถึงครึ่งวัน สาบสูญบรรลัย คิดให้จงได้ ถึงพระอนิจจัง โลหิตตัง คือเลือด ไหลมาไม่เหือด ว่าเลือดแห่งคน เสโท คือเหงื่อไคล อาบตามเนื้อ ทั่วทุกขุมขน ไหลมาเมื่อร้อน บอหอนจะได้ทานทน หลบหลีกไม่พ้น ทั่วทั้งหญิงชาย เมโท คือมันข้น แค่นอยู่ในตน แห่งคนชายหญิง อัสสุ คือน้ำตา ไหลออกมารวดเร็ว มีมาเหลือใจ เขโล คือน้ำลาย ไหลอาบลามไป ทั่วทุกไรฟัน สิงคานิกา คือน้ำมูก จำไว้ให้ถูก น้ำมูกอนันต์ ไหลออกทุกวัน โสโครกเต็มที ละสิกา คือไขข้อ มีตามที่ต่อ ทั่วทั้งอินทรีย์ สำหรับกายี เหยียดหยัดดัดกาย มูดตัง คือน้ำมูก เมื่อชันสูตร น้ำมูดในกาย น้ำจืดน้ำเค็ม ย่อมเต็มอยู่ใน เต็มแล้วจึงไข ทุกเมื่อเชื่อวัน มัทธเถ คือกระบอกหู มัทลุง คือกระบอกตา เราท่านเกิดมา อนัตตาสูญเปล่า จิตเอ๋ยจิต เขาเราเมาหลง อยู่ในกายเน่า ดังได้กล่าวมา คำภาวนาของหลวงพ่อเกษม ที่กล่าวมาข้างต้นนี้ เป็นหลักการสำคัญ ที่หลวงพ่อ ใช้เป็นเครื่องพิจารณา ในการประกอบกิจธุระ ทำการวิปัสสนากรรมฐาน วาระสุดท้ายแห่งชีวิต เป็นสัจจะที่มนุษย์ มิอาจหลีกเลี่ยงได้ และจะต้องพบประสบท่วนทั่วทุกตัวคน หลวงพ่อเกษมเขมโกก็เช่นกัน ท่านมิอาจปฏิเสธวาระสุดท้ายแห่งชีวิตได้ ก่อนมรณภาพ หลวงพ่อได้ทำบันทึกไว้ เป็นเสมือนพินัยกรรม ในการจัดพิธีศพของท่านไว้ดังนี้ ห้ามทำปราสาท ห้ามมีของกลองทุกอย่าง เครื่องฉายก็ไม่ได้ ห้ามมีบอกไฟทุกชนิด สิ่งเหล่านี้ ไม่สมควรเหมาะสม แก่สมณะกรรมฐาน ให้ทำตามที่เขียนนี้ ดีมาก อย่างไรก็ดี จะเห็นได้ว่า หลวงพ่อท่าน เป็นผู้มีสติ และมิได้ตั้งอยู่ในความประมาท ท่านเป็นพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีแล้ว เหมาะสมกับคำสั่งสอนของพระศาสดา ตามที่กล่าวไว้เป็นภาษาบาลีว่า สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ซึ่งแปลความหมายว่า พระสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว สารคดีพระอริยสงฆ์หลวงพ่อเกษมเขมโก ได้มาถึงท้ายรายการแล้ว เรื่องราวของพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ และเป็นที่เลื่อมใสเคารพสักการะบูชา ของประชาชน ผู้เป็นพุทธบริษัท ยังมีอีกมากมายหลายรูป ซึ่งจะได้นำเสนอต่อท่านผู้ชม ในครั้งต่อไป โอกาสนี้ต้องกราบลาไปก่อน ขอบารมี ของพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ และพุทธานุภาพแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้โปรดประทานพร ให้ท่านผู้ชมและครอบครัว มีความสุขความเจริญ ตลอดกาลนานเทอญ